ดินสไลด์ปิดเส้นทางถนนทางหลวงสามสองสามทำรถติดสะสมกว่าหนึ่งร้อยคันนานกว่าสองชั่วโมง ขณะที่น้ำป่าไหลบ่าท่วมถนนทองผาภูมิสังขละบุรีหลายหน่วยงานเร่งแก้ไขเพื่อเปิดการจราจร เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วมนายอำเภอสังขละบุรีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อสประจำจุดตรวจบ้านจงอ่วมหมู่ที่สี่ตำบลปรังเผลอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ว่าเกิดเหตุดินสไลด์ลงมาปิดถนนทางหลวงหมายเลข สามสองสาม ทองผาภูมิสังขละบุรีจุดเกิดเหตุอยู่เลยน้ำตกเกริงกระเวียขึ้นไปทางอำเภอสังขละบุรี ประมาณหนึ่งกิโลเมตรส่งผลให้มีรถยนต์ของประชาชนนักท่องเที่ยวรถประจำทางรวมทั้งรถบรรทุกติดสะสมอยู่บนถนนมากว่าหนึ่งร้อยคัน จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่แขวงการทางสังขละบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมเข้าไปดำเนินตัดต้นไม้กอไผ่ก่อนจะช่วยกันนำก้อนหินขนาดใหญ่ และดินออกไปจากถนนโดยใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมง ก่อนจะสามารถเปิดให้รถยนต์สัญจรไปมาได้ตามปกติได้ในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา จากการลงพื้นที่พบว่า นอกจากจุดดังกล่าวแล้วในพื้นที่ใกล้กันยังพบดินและหินสไลด์ลงมาจากภูเขาอีกหลายจุด ทั้งนี้นายสุริยศักดิ์ได้ให้แขวงการทางเร่งนำป้ายมาติดเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ทราบเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีมีฝนตกลงมาติดต่อกันมากว่าห้าวันแล้ว ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาระดับน้ำในลำห้วยอู่ล่องได้เอ่อล้นไหลหลากเข้าท่วมถนนทางหลวงหมายเลขสามสองสามทองผาภูมิสังขละบุรี บริเวณด้านหน้าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นพคสิบเอ็ด บ้านวังเกรียงตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรส่วนกระแสน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ส่วนรถขนาดใหญ่ต้องใช้ความระมัดระวัง นายนายชาคริตตันพิรุณนายอำเภอทองผาภูมิได้สั่งการให้ผู้นำท้องถิ่นร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากกลสุรศรีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ทองผาภูมิ เจ้าหน้าที่ตชด ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า รวมทั้งเจ้าหน้าที่ปภ.และจิตอาสาร่วมกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจรโดยเทศบาลตำบลท่าขนุนได้นำป้ายไปติดตั้งเพื่อแจ้งให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทราบล่วงหน้าว่าก่อนถึงจุดน้ำท่วม ทั้งนี้สถานการณ์น้ำที่กลับมาท่วมอีกครั้งเป็นผลจากเมื่อคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ได้เกิดฝนตกอย่างหนักในพื้นที่ตำบลชะแล ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำห้วยอู่ล่อง ส่งผลให้มีปริมาณน้ำจำนวนมากไหลลงมาในลำห้วยอู่ล่องซึ่งเป็นลำห้วยที่ไม่ใหญ่มากนักประกอบกับลักษณะของลำห้วยที่คดเคี้ยวทำให้น้ำระบายลงแม่น้ำแควน้อยไม่ทัน จึงเอ่อล้นลำห้วยขึ้นมาท่วมถนนซึ่งจุดนี้เป็นการท่วมวันที่สองแล้วซึ่งจุดนี้เมื่อถึงฤดูฝนจะถูกน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำทุกปีซึ่งกรมทางหลวงกำลังเร่งดำเนินการหาทางแก้ไข ขณะที่สำนักงานทรัพยากรน้ำที่เจ็ดแจ้งว่าได้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ข้อมูลปริมาณน้ำฝนหรือระดับน้ำเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาห้านาทีพบว่าสถานีบ้านวังขยายตำบลปรังเผลอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีมีปริมาณฝนสะสม สิบหก ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตร